สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอาแล้วนะคะที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะอาช่องอา Ford ปทุมนะคะ วันนี้วันเบอร์ออกเนาะไม่รู้ว่าใครถูกเบอร์กันมั่งถูกหรือไม่ถูกปันเบอร์ก็สามารถที่จะซื้อรถ Ford ได้นะ วันนี้เดี๋ยวอาจะพามาแลกชุดแต่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Ford Ranger ตัว XLT นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ราคาขายของเขาจะอยู่ที่900,000นะคะ2,000 บาท ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่857,000 บาท ชุดแต่งทั้งหมดรอบคันอาแต่งให้ฟรีเดี๋ยวเรามาแลกกันนะว่าอาแต่งอะไรกับลูกค้ามั่ง นี่ไฮไลท์ของตัวนี้ ในรุ่น Ford Ranger ตัว XLT ของเรามันไม่ได้มีกล้องถอยหลังไม้นั่นแต่นี่อาติดเปลือมาไปให้เห็นไหมล่ะ ฟังอยู่ในโลโก้ Ford เลย เดี๋ยวอาไปเปิดให้เล่หน้าจอ มันจะขึ้นกับหน้าจอ Ford ปันเปลือนะคะ ตัวนี้เป็นกล้องถอยหลัง พามาเล่ตัวหน้าจอนะ เราเข้าเกียร์ R ก่อน นี่นะคะ เข้าเกียร์ R แล้วถอย นี่นะคะ ชัดมากนะคะในการถอยเห็นไหม มาเดี๋ยวอาจะพามาเล่ในส่วนจุดแต่งของทางด้านหน้ากันเลยนะคะ ทางข้างหน้านะตัวนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวกระจังหน้าเป็นตัวกระจังหน้า FORD Ford ตัวหนังสือตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงเดียวกับ Raptor นะคะ อันนี้ก็ทำสีขาวตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ มีไฟ LED ให้ทั้งหมด3ดวงด้วยค่ะ ในส่วนของแป้งข้างหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวกันชนตัวเดิมเลย แต่ว่าอันนี้ก็ได้ใช้เป็นตัวครอบกันชนหน้านะคะ ที่เป็นสีดำด้านเดี๋ยวอาจะพาไปเลยแค่ๆนะ พอเดิมๆตัวแป้งข้างหน้าตัวนี้มันจะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้อาจจะทำเป็นตัวชุดครอบเข้าไปเลยค่ะ ครอบปิดเข้าไปเหมือนกับตัวโป่งข้างนี้เลยค่ะ เหมือนตัวซุ้มล้อเลยจะครอบเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ที่อาติดเพิ่มให้ไปอีกก็จะเป็นตัวนี้เลย ตัวชุดครอบไฟหน้าค่ะ ที่เป็นสีดำด้าน นี่นะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้า FORD Ford ตัวใหญ่ที่ลูกค้าเลือกมาเป็นสีขาวตัดสีดำนะคะ มันเป็นตัวกระจังหน้าของตัวทรงแรปเตอร์นะคะ มาเลยในส่วนของสกูปหน้า สกูปหน้าตัวนี้ก็ทำสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ สกูปตัวนี้เป็นสกูปทรงเตี้ยค่ะ ตัวนี้เชื่อมต่อกับระบบของจอฟอร์ดเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาแลในส่วนของตัวโป่งข้างนะ หรือว่าซุ้มล้อ ตัวนี้มีขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้าน มีมุดนะคะตัวนี้ ลายแม็กนะคะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กลายดอกไม้ขอบ 16 มาพร้อมกับยางนี่เลย ตัวยางแฮนคุกนะคะ AT2 นี่นะคะ ในส่วนขนาดกล้องยางนะมันจะอยู่ที่265/70 R16 ค่ะ ลายแม็กลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะว่าอยากได้ลายในแบบไหนก็ระบุกับอาได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ลายดอกไม้นี่ฮิตจริงๆนะคะ ลูกค้าชอบมาก ที่อาติดเพิ่มให้ไปอีกนะทางข้างนี่ จะเป็นตัวขอบแก้มโลโก้นะคะ นี่ จะเป็นสีดำด้านอาติดให้ไปเลย แล้วก็ลายสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากเอาลายในแบบไหนมีลายให้เลือก40กว่าลายค่ะเอาตามที่ตัวเองต้องการเอาตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ มาเลยในส่วนของฟิล์ม คันนี้ก็ติดฟิล์มของอเมริกันออโต้ฟิล์ม นะคันนี้ติดฟิล์มบานหน้าที่ 40% รอบคันอยู่ที่ 60% ค่ะตามมาตรฐานนะคะ ขนาดความหน้าบางเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มมันลูกค้าก็สามารถที่จะระบุกับอาได้นะว่าอยากได้ความเข้มความหน้าเท่าใด นี่ที่อาติดเพิ่มให้ไปอีกทางข้างบนตัวนี้เป็นตัวราวหลังคาที่เป็นสีดำล้วนค่ะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้ไปทางสีบานนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ให้เลยเบากันลอย กับตัวครอบมือจับที่เป็นสีดำด้านค่ะ ติดให้ทั้งสี่บานเลยค่ะ แล้วก็ติดตัวนี้ให้กันตัวกรอบฝาถังน้ำมันค่ะสีดำด้าน ชุดแต่งทั้งหมดรอบคันนี้แต่งให้ฟรีนะไม่ได้คิดตังค์ไม่ได้บวกเพิ่มอะไรเลย เดี๋ยวเรามาแลทางข้างล่างกันต่อตัวนี้อาใส่เป็นตัวกระบะไลเนอร์ของฟอร์ดแท้เลยนะคะ ว่าไรน้องอาคันนี้ไม่มี roll bar ล่างเห็นอ๋อนี่ลูกค้าไม่ต้องการนะคะก็ไม่อยากได้เขาอยากได้ชุดแต่งประมาณนี้อันนี้อาแต่งทั้งหมดไม่ได้แต่งตามใจอานะแต่งตามคำสั่งของลูกค้าทั้งหมดค่ะ นี่ที่อาติดเพิ่มให้ไปก็ตัวนี้เลยกรอบไฟท้ายค่ะที่เป็นสีดำด้าน ทางข้างล่างนะคะก็จะมีตัวลายสติกเกอร์นะซาดโคลน ซาดเต็มลังหมดแล้ว ที่อาติดเพิ่มให้ลูกค้าไปเลยก็จะเป็นในนี้เลยเบามือจับแบบปลายดาบ นี่นะคะปลายดาบสีดำด้าน นี่ไฮไลท์ของตัวนี้ ในรุ่น Ford Ranger ตัว XLT ของเราไม่ได้มีกล้องถอยหลังหมาไอ้นั่นแต่นี่อาติดเพิ่มมาไปให้เห็นไหมล่ะฟังอยู่ในโลโก้ Ford เลย เดี๋ยวไปเปิดให้เล่หน้าจอมันจะขึ้นกับหน้าจอ Ford พันเปลือนะคะตัวนี้เป็นกล้องถอยหลัง ในส่วนของกันชนท้าย มีเซ็นเซอร์ให้ค่ะ4จุดเหมือนเดิมรุ่น XLT อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงกันชนหลังเล็กให้ลูกค้านะอันนี้บอกเลยว่าแต่งตามใจลูกค้าไม่ได้แต่งตามใจเซลล์ นี่ยังอะไรพี่ก็ว่ายังอยู่นะคะ ไปเดี๋ยวอาไปเล่พาไปเล่ในส่วนของภายในรถกัน ในส่วนของภายในรถนะตัว Ford Ranger ตัว XLT 4ประตูตัวยกสูงของเราเป็นเบาะนั่งค่ะที่มาจากโรงงาน เบาะนั่งสีดำเดินได้สีดำเลย นะคะสีดำหรือว่าสีเทานี้แหละได้ พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยกับหุ้มหนังเดินตะแคบได้โดยได้สีเทา พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะมาพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัย ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะแต่อยู่ที่ 2.2 ลิตรให้แรงมาอยู่ที่160แรงม้าคันนี้มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะคะ6 สปีด นี่เลยที่มาเพิ่มเติมในรุ่น XLT ปี 2021 นะคะนี่ค่ะระบบป้องกันการพลิกคว่ำของรถ ก่อนหน้านี้จะไม่มีในรุ่น XLT จะมีในรุ่น wildtrak ขึ้นไปนะคะ นี่แล้วก็มีหน้าจอให้ค่ะมีหน้าจอสัมผัสขนาด8 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอไม้ตัวหน้าจอซิงไม้นะคะใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยได้เลย รองรับได้ตัวซับต่างตัว Apple CarPlay และ Android Auto รองรับได้ Apple CarPlay ก็จะเป็นในส่วนของตัว iPhone นะคะแล้วก็ Android Auto ก็จะเป็นในส่วนของตระกูล Samsung เดี๋ยวอามาเปิดตัวกล้องถอยหลังที่อาติดเพิ่มเติมให้ลูกค้าเลยนะว่ามันชัดแค่ไหน เดี๋ยวอาก็อนุญาตสตาร์ทรถแป๊บนึงค่ะ ในส่วนของกุญแจนะคะตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทค่ะ นี่นะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายพวงมาลัยนะคะควบคุมหน้าจอทางด้านซ้าย ในส่วนปุ่มทางด้านขวาตรงนี้นะคะจะควบคุมตัวหน้าปัดเลย ตัวนี้ นะหลับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ใช้ได้หมดนะคะเปิดเพลงฟังเพลงปรับระดับได้เลย เดี๋ยวพามาเลยตัวหน้าจอนะเราเข้าเกียร์ R ก่อน นี่นะคะ เข้าเกียร์ R แล้วถอย นี่นะคะ ชัดมากนะคะในการถอยเห็นไหม นี่เชื่อมต่อกับระบบกล้องจอฟอร์ดเลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็เรามีตัวกระจกมองหลังที่ตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวอาจะพับให้เลยนะเป็นตัวพับแก๊บกระจกออโต้นะคะ นี่จกมองข้างพับออโต้นะคะในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับระดับนะคะสายขวาขึ้นลงเดี๋ยวเอาออกก่อน แล้วก็เราจะมีที่ปัดน้ำฝนของเราออโต้นะคะสามารถตั้งปัดออโต้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้เลยในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟหน้าออโต้ค่ะสามารถที่จะตั้งได้ค่ะ ปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นตัว ไฟแหล่ตัวล่างกระบะนะคะตัวนี้สามารถเปิดปิดได้เหมือนกัน เดี๋ยวอาจจะพาไปแหล่ในส่วนของห้องเครื่องนะคะภายในก็แค่นี้กันก่อนกล้องฝากระโปรงหน้าเราเปิดตรงนี้นะคะเปิดตรงนี้ฝากระโปรงก็จะดีดขึ้นให้เลย เราไปแหล่ห้องเครื่องกันค่ะ นี่นะเราต้องใช้มือซอดเข้าไปนะคะแล้วก็เลื่อน มันจะมีตัวเรื่องให้เลื่อนแล้วก็เลื่อนขึ้นแบบนี้เลย นี่ค่ะ สะดวกสบายมากค่ะเปิดได้ด้วยมือเดียวเลยค่ะเรามีโช้คอัพฝากระโปรงให้ทุกรุ่นนะคะของฟอร์ด ตัวนี้นะคะจะเป็นส่วนเครื่อง อะไรทุกอย่างที่มาจาก Ford นะคะ เรารับประกันใน3ปีแสนโลค่ะ ในส่วนของแบตเตอรี่อย่างเดียวนะคะที่รับประกันในปีเดียวแบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งไม่ต้องเติมน้ำกันนะคะ ในฝั่งทางด้านซ้ายตัวนี้จะเป็นปกครองเลี้ยวค่ะ ทางด้านขวาจะเป็นระบบไฟนะคะ ตัวนี้นะคะการเข้าเช็คระยะครั้งแรกของเราก็จะอยู่ที่ 15,000 กิโลนะคะหรือว่า 12 เดือนเข้าศูนย์เช็คระยะครั้งแรกก็คือ 12 เดือนนะคะ ถ้าใกล้ใช้รถมาก และไม่ถ้าใกล้ใช้รถหน่อยนับเดือนนะคะ ตัวนี้เรามี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงฟรี3ปีแสนโลกันนะคะ แล้วก็จะมีฟรีค่าแรงช่างนะคะ ตัวนี้ฟรีค่าแรงช่างให้5ครั้งค่ะ ในการเข้าศูนย์เช็คระยะนะคะ เดี๋ยวเรามาได้ชุดแต่งรวมๆรอบกันกันต่อค่ะ
ว่าปื้อกันมั้งคะเห็นรายละเอียดชุดแต่งกันแล้วนะ ถ้าว่าใครสนใจพันปื้อก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร 099-222-9244 ถ้าว่าไม่อยากที่โทรนะ add ไลน์หาก็ได้ค่ะ ตรงเนี่ยฝั่งทางด้านซ้ายเลยตัวนี้เป็น QR code ไลน์ส่วนตัวของอาทักมาข้อมูลกับอาได้เลยว่าคันนี้น้องอาใช้เงินออกรถเท่าใดค่ะงวดเท่าใดนะคะ วันนี้อาก็จบ คลิปรีวิวตัว XLT 4ประตูสีขาวของอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเพราะวันนี้ฝนน้ำตามาแล้วเนาะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อากันนะ ถ้าว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจพันมือก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปอาได้เลย วันนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าจะเอารุ่นไหนมารีวิวไปเลยอีกนะ